สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาออกไปเที่ยวชมถนนในหมู่บ้านนะคะ อากาศวันนี้แย่มากค่ะ อากาศอย่างที่เห็นนะคะ มืดครึ้มค่ะ แล้วก็มีลมนะคะ ลมเย็นมากค่ะ วันนี้พาชมถนนในหมู่บ้านนะคะ ว่ามันเงียบขนาดไหน วันนี้วันศุกร์ค่ะ วันศุกร์นะคะ ก็จะเงียบอย่างนี้นะคะ ก็อากาศแย่มากคนก็เลยไม่ค่อยออกกำลังกายกันเนาะ อากาศก็อย่างที่เห็นก็พาชมถนนสองข้างทางหมู่บ้านนะคะ รอบๆค่ะ ในอากาศที่เป็นอย่างนี้ มันเงียบสงบขนาดไหนคะ ไม่มีผู้คนเดินนะคะ วันนี้ก็พาชมพาเที่ยวเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนนู้นแล้วเรากลับรถลงมาข้างล่าง ข้างบนนู้นก็ไปไม่ได้นะคะ ตันแต่ว่ามีที่กลับรถนะคะ เราจะพาไปชมข้างบนค่ะ สองข้างทางนะคะ บรรยากาศวันนี้แย่มากค่ะ ที่อื่นเขาแดดดีสวยงาม แต่ที่สวีเดนนี้อากาศแย่มาก วันนี้ก็เลยพาขับรถเที่ยวชมในหมู่บ้านค่ะ สองข้างทางนะคะ นี่ก็บนเขาอีกลูกหนึ่งค่ะ ก็มีบ้านอยู่หลายหลังนะคะ ก็เราก็จะมากลับรถกันตรงนี้เนาะ ข้างหน้านู้นนะคะ ว่าจะกลับได้ไหม ก็กลับได้อยู่นะคะ ตรงซ้ายมือนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมากลับรถกันเนาะ กลับรถตรงนี้เนาะค่ะ ก็เราก็ไปไม่ได้แล้วค่ะ ตรงนี้เป็นทางตันนะคะ เราก็กลับรถเอาเนาะ ก็ ก็ก็ถ้าเราเดิน หน้านี้ก็เดินไม่ได้อยู่ดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นเขาเนาะ มันเป็นเขามันก็จะลื่น วันนี้เราพามาเที่ยวมาชมเนาะ ในข้างบนเขาลูกนี้ ข้างบนเขาลูกนี้นะคะ ก็จะให้เห็นว่าหมู่บ้านที่เราอาศัยอยู่นั้น สองข้างทางเป็นยังไง หมู่บ้านก็เป็นยังไง บ้านก็เป็นยังไง ก็จะได้เห็นได้เที่ยวได้ชมถนนหมู่บ้านในสวีเดนนะคะ ในบรรยากาศที่มืดครึ้ม ไม่มีแดดค่ะ บรรยากาศแย่มาก เดือนมีนาก็จะสิ้นเดือนแล้ว บรรยากาศก็ยังอยู่ในในวังวังวนมืดครึ้มแบบนี้ มันก็น่าเบื่อนะคะ เราก็พาเที่ยวไปชมให้เห็นเนาะ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์บ้านมะระชาแนลด้วยนะคะ ก็จะลงคลิปหลากหลายสไตล์ค่ะ แต่วันนี้เดี๋ยวนี้ก็จะลงคลิปถนนหนทางหมู่บ้านในสวีเดนนะคะ ให้ชมกัน จะได้เห็นว่าประเทศสวีเดนนั้นหมู่บ้านเขาอยู่กันยังไง อันนี้ในเมืองนะคะ อยู่ที่ชานเมืองสตอกโฮล์มค่ะ ไม่ได้ไกลจากเมืองหลวงสักเท่าไหร่นะคะ แต่ประเทศสวีเดนเป็นประเทศที่อยู่กันแบบ ธรรมชาติค่ะ คือเขาจะมีการอนุรักษ์ต้นไม้และก็ สิ่งต่างๆเอาไว้ให้คนได้ เดินเที่ยวเดินชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเส้นนี้นะคะ คนจะได้เที่ยวได้ชมได้ดูกัน เดี๋ยวเราจะพาขึ้นข้างบนนู่นค่ะ เมื่อกี้ก็ลืมคิดไปเนาะ ก็เอาเอาเที่ยวบนเขานี่ไปก่อนเนาะ ตอนนี้ก็จะลงข้างล่าง นี่ก็ลงข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะขับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเนาะ เพื่อจะได้ให้ชม เราเห็นรถสวนมาเนาะ เดี๋ยวเราชะลออีกนิดนึง ให้เขาไปซะ ให้เขาไป เขาไม่เห็นเราแต่เราเห็นเขา ถนนที่สวีเดนในหมู่บ้านเป็นถนนเล็กๆนะคะ เป็นถนนไม่ใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลารถสวนกันเนี่ย บางคนก็จะขับรถเร็วมาก บางคนก็จะมีมารยาท ส่วนใหญ่ที่เจอนะคะ ถามว่ามารยาทมีไหม ไม่มากค่ะ ขับรถเร็วค่ะ ถนนเล็กๆแบบนี้นะคะ ซึ่งตามหลักแล้วเราทุกคนที่ขับรถจะต้องเคารพกฎจราจร โดยเฉพาะประเทศสวีเดนนี่กฎหมายเขาค่อนข้างแรงนะคะ ในเรื่องกฎจราจร คุณจะขับ คุณขับได้ตามอำเภอใจ แต่ถ้าคุณโดนใบสั่งหรือคุณโดนตำรวจเรียกเมื่อไหร่ นั่นแหละคุณคือจอบ เตือนแล้วเตือนอีกหนึ่งครั้งก็ยังอารุ่มอร่วยได้นะคะ ครั้งที่สอง ถ้าเจอครั้งที่สาม คุณก็โดนยึดใบขับขี่ค่ะ บางคนก็ตลอดชีพก็มีค่ะ ถ้าคนยิ่งคนที่กินเหล้าด้วย คนนั้นจะเจอหนักมากค่ะ ก็ เป็นเรื่องของกฎหมายที่เขาแรงนะคะ ซึ่งทุกคนเคารพกฎกฎหมายมากค่ะ คนที่นี่จะเคารพมาก ไม่กล้า คนที่โดนนี่เขาจะเข็ดไปเลยค่ะ จะเข็ดไปเลยนะคะ เพราะว่ากฎหมายเขาแรงจริงๆค่ะ บังคับได้ได้จริงๆ ใช้ได้จริงๆนะคะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆค่ะ ก็เราก็ พาเที่ยวอันนี้ก็เป็นหมู่บ้านของเราอีกเหมือนกันนะคะ แต่อยู่คนละฟากเขานะคะ อยู่คนละฟากค่ะ เราก็ให้เห็นให้ชมเนาะ ตรงนี้ ว่าสองข้างทางในอากาศแบบนี้จะเป็นยังไงเนาะ เราก็ขับไม่เร็วมากเพราะว่า มันมีลูกคลื่นเยอะ เราก็ขับไปเรื่อยๆ เราเห็นรถมาข้างหลังก็ ก็ให้เขามาไปเราไม่เกี่ยว ตรงนี้ขับไม่เกินสามสิบก็รู้อยู่เนาะ ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนนะคะ สีเหลืองๆนี่ก็เป็นโรงเรียนเด็กเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเรามาถึงตรงนี้เราต้องระมัดระวังให้มากในเรื่องของการขับ อยู่ที่สามสิบค่ะ อยู่ที่สามสิบนะคะ วันที่สามสิบวันนี้เราพาชม ตามท้องถนนหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านที่เราอาศัยอยู่ค่ะ ว่าเป็นยังไงเนาะ นี่ค่ะ หมู่บ้านที่เราอาศัยอยู่นะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวนี่นะคะ ข้างในนี้ก็จะมี โรงเรียนเด็กเล็กอยู่ด้วยนะคะข้างในนี้เราจะไปหาเพื่อนค่ะแต่เราจะพาชมหมู่บ้านก่อนเนาะข้างในนี้ก็เป็นโรงเรียนเด็กเล็กนะคะอยู่ซ้ายมือนะคะ อยู่ซ้ายมือนะคะ ตรงนี้ถนนค่อนข้างกว้างเราก็ไปได้ดีค่ะไม่ไม่ต้องกลัวเรื่องถนนแคบนะคะ ก็เราก็อยากให้เห็นเนาะบรรยากาศของสวีเดนเป็นยังไงนี่อันนี้โรงเรียนเด็กเล็กค่ะก่อนวัยเรียนนะคะ เด็กเล็กก่อนวัยเรียนค่ะ อันนี้ก็หมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่เราอาศัยอยู่นะแต่คนละฟากคนละฟากคลองฟากเขาฟากถนนนะคะ เราต้องขับรถอ้อมเรามาสายตรงไม่ได้ค่ะ เรามาสายตรงไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะรู้สึกว่ากล้องยังไม่เป็นใจแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะติดตามที่รับชมสวัสดีค่ะ